แล้วก็พร้อมสิไปตามแนวทางของปู่ สี่สิบ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันทำบุญ คนเยอะมากค่ะพี่น้องมื้อนี้พร้อมบ่าวแหลมแล้วก็ พหัส Channel เอาคนเยอะมากเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เลขบัญชีปู่สี่ศูนย์ครับ สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า สอง แปด ห้า สามนะครับ
รับน้ำ
นี่ครับผม ร่วมสร้างโรงครัวครับผมเนาะ นะครับผม เลขบัญชีปู่สี่ศูนย์นะครับ
ไปวัดอันทั้งผู้ทั้งผานะผู้ผู้ผู้อย่าไปทั้งนั้นเด้อว่าซั่น
นี่ครับ
ผีมันผีเพจมันอยู่อยู่ทั้งใต้นั่นว่าซั่น
ครับผมปู
บัดนี้ พันย่านผีเพจเห็น เออเขาก็เห็นพอดีก็เลยหอหอเลยตีใส่เป็นหาเห็นบ่
ครับผมปู
ผีเพจเป็นศูนย์เนาะ
หมายเลข
ครับ
บัดนี้ยังยังบ่ทันได้ครับ
บัญชี ปู่สี่สิบนะคะพี่น้องเด้อร่วมทำบุญ
บัดนี้เมื่อสุดท้ายบัดนี้ก็เจ้ากันเลยมาย่
ค่ะพี่น้อง
ครับผม
ำเลยมาย่ำหาหมื่นก็บ่ให้ หาพันก็บ่ให้
แคปหน้าจอค่ะพี่น้อง
ครับ
สร้างโรงครัวน้ำห้าร้อยว่าซั่น
ครับผมปู
ได้อยู่นี่เนาะปูเนาะว่าซั่นเออห้าสิบบาทก็ได้คือเก่าล่ะเลยวางสี
อ๋อครับผมนี่ครับ
สิบสตางค์ก็ได้
เลขความฝันครับผมเนาะโค้งสุดท้ายครับห้าศูนย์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  ห้าศูนย์ศูนย์ห้าครับนี่ครับ
พหัสเป็นผู้อ่านเด้อค่ะพี่น้อง
พวกพวกไม่ว่าก็ได้คือละ ที่สาหาพันสองหมื่นสามหมื่นไปนั่นละ
อ๋อครับผมเนาะ
ไปจะมาสั่ง
โอนน้ำเพิ่นบ่ล่ะ
ไม่ออกมาซื้อครับผมหาซื้อของปูครับผมเนาะ
โอนน้ำเพิ่นบ่
เลขความฝันครับ
ศูนย์ศูนย์ก็จะว่ามักก็จะมักตะ
ซื้อสิว่าบ่ซื้อ
มักตะหาศูนย์ศูนย์
คันซื้อมันหลายโพดติ
ครับผมปู มือนี้กะ เทปูนครับผมเนาะเทปูนโรงครัว วัดปู่สี่ศูนย์ครับผมเนาะขาดเรื่องกระเบื้องครับผมเนาะปู
แม่น
ขาดกระเบื้องแล้วก็ขาดหลายอย่างครับผมเนาะ นี่ครับมาตามแนวทาง
แต่ว่าเลขสองตัวมาเปลี่ยน มา
ครับ
หมดก่อนมันจะเด่นที่เจ็ดมันบ่
ครับผมปู
มันเป็นเรื่องขึ้นบนเนาะ
ครับ
เจ็ดเจ็ดล่าง
ครับผมปู
เพราะมันเน้นหกเจ็ดเจ็ดหก
ครับ
เน้นหก เอาอะไรมาเขียนนะ
ครับผมปู
ผมตัวไม่หลายเอ้ยอยู่ที่อะไร เกิดกันนี่ละ
วันนี้เอาล่างไปก่อนครับผมเนาะวันนี้วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดครับ ล่างสองกับห้าเด่นที่สองครับ สองเก้า สองสี่ ห้าเก้า ห้าสามครับผมเนาะ ล่างสี่คู่นะครับ
เมื่อก่อนตัวนี้ มันจะเป็นศูนย์กับหนึ่งมาหนึ่งตัว
ครับผมปู
มันจะมาศูนย์มันมันได้เก้ากับสาม
ครับ
ก็เลยเอาเก้ากับ เก้ากับสาม มันก็จะเป็นตัวนี้
ครับ
ตัวหนึ่งมักก็คือมูมักสองสี่ว่า
ครับผมปูแมนปูสองสี่ปู ครับผม
มักจังสี่ไหม
ของเลขผมกับผมเนาะผมให้สองสี่สองสามครับ
นี่มักจังสี่ไหม
ครับผมปู
อันนี้ล่าง
เลขเจ้าบ่ประหัสสองสี่สองสาม
แมนลางครับผมผมสองสี่สองสาม
เลขปูกับเลขประหัสชนกันเด้อค่ะพี่น้อง
วันที่หนึ่ง
หนึ่งมีหน้าปูครับผมงวดนี้สัญจรที่พังงานนะครับผม
แต่แห้งกับปังอยู่
ครับผมปู ล่างอย่างเดียวครับผมเนาะเอาล่างไปก่อนนะครับ
เอาล่างไปก่อน
นี่ครับ ล่าง เด่นที่สองรองห้าครับเด่นที่สองรองห้านะครับ สองเก้าสองสี่ห้าเก้าห้าสามครับเน้นที่ สองสี่ล่างนะครับผมเนาะวงกลมที่สองสี่ครับ นี่ครับผม วงกลมที่สองสี่ล่างนะครับ ของปูสี่ศูนย์ครับผมเนาะ ครับผม วงกลมที่สองสี่ล่าง ส่วน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะสนใจทำบุญสร้างโรงครัวกับปู่สี่ศูนย์ครับนี่ครับแคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะเลขบัญชีปู่สี่ศูนย์ครับ
เอาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ มีการทำบุญที่สำนักสงฆ์ปูสี่ศูนย์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา หลายคนก็มีนะเอาสวัสดีค่ะพระหัตถ์สวัสดีค่ะพ่อกันหลายเที่ยเลย <laughs> มื้อนี้หากินพ่อกันเฮา <laughs> อ่ะ คนเยอะมากนะคะพี่น้องมื้อนี้แม่ครัวมาทำบุญปูเพิ่นปล่อยแนวทางล่างอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ล่างอย่างเดียว แล้วก็เมื่อกี้นี่แม่ครัวปล่อยคลิปของ เซียนป่าติ้วไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแม่ครัวลืมลงเบอร์โทรแล้วก็หมายเลขบัญชีปู อ่ะรอบนี้มาเบิ่งล่างกันสักก่อน ล่างของปู่สี่ศูนย์ สองกับห้าวงกลมที่สอง จับคู่มีสองเก้าห้าเก้าสองสี่ห้าสาม อ่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะล่างอย่างเดียวของปูสี่ศูนย์นะคะพี่น้องเด้อ เอาสำหรับผู้ เอฟ ซี ผู้ใดเพิ่นอยากจะร่วมทำบุญเนาะค่ะนี่ค่ะหมายเลขบัญชีปู่สี่ศูนย์นะคะพี่น้องเด้อ สี่สี่ศูนย์ หนึ่งสองห้า สองแปดห้าสามธนาคารกรุงไทยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะใครบ่มั่นใจบ่แน่ใจก็คือโทรมาหาแม่ครัวได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง ห้า เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะเบอร์โทรแม่ครัวก็คือ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง ห้า นั่นคือหมายเลขบัญชีปรูสี่ศูนย์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ธนาคารกรุงไทยอ่ะ ผู้ใด อยากจะร่วมทำบุญ อ่ะช่วยกันเนาะค่ะพูดจริงทำจริงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับ อ่ะ อ่ะนี่ค่ะพี่น้องอ่ะตัวเลขแนวทางล่าง ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ สองกับห้าวงกลมที่สอง จับคู่มีสองเก้าห้าเก้าสองสี่ห้าสามเน้นคู่เดียวคือสองสี่อ่ะคนเยอะมากค่ะพี่น้อง อ่ะดูบรรยากาศรอบรอบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะ อ่ะยังขาดอีก ปูนทรายกระเบื้องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยังขาดปัจจัยหลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะพี่น้อง บุญบุญนี่บ่มีไผปันแจก มันแหกบ่ได้คือไม้พากลางเด้อพี่น้องเด้อ ไผเฮ็ดผู้นั้นได้ บ่ได้บังคับเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วแต่จิตใจท่านอยากจะทำบุญท่านมีโอกาส ก็ไปทำแต่ถ้าที่ท่านไม่มีโอกาสเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ร่วมอ่าผู้เฮ็ดงานเงินเดือนข้าราชการบ่มีโอกาสมาเฮ็ดบุญเฮ็ดศีล ฝากมาทางแม่ครัวได้เลยค่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบอร์โทรก็อยู่นี่เนาะค่ะพี่น้อง เบอร์โทรแม่ครัวเพิ่นว่าอยู่แม่ครัวลืมลืมลงเซียนปลาติ๋วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะเบอร์โทรแม่ครัวศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง ห้านี่คือเบอร์โทรแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ ผู้ใดอยากจะโอนโดยตรงเข้าหมายเลขบัญชีปู่ สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า สอง ห้าอุ้ย สอง แปด ห้า สาม นี่ค่ะพี่น้องอ่ะ คลิปนี้มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะพี่น้องอ่ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ